สวัสดีครับวันนี้ลูกค้า มาเซ็ตโบนะครับก็เลยมาเปลี่ยนท่อซึ่งท่อเดิมเป็นท่อรถ เขาทำมาตัวเนี้ย มันจะเป็นไส้เกลียว หนึ่งจุดหก มันไม่พอสำหรับรถ Turbo นะครับ นี่เราก็เลยเปลี่ยนเป็นชุดใหม่ TWM นี่ครับ สวยงาม รองรับประมาณสองร้อยกว่าตัวนะครับอย่างตัวนี้เนี่ยมันจะรองรับไม่น่าเกิน ร้อย สิบ ร้อยยี่สิบครับถึงจะทำเป็น สองนิ้วก็เถอะ นี่ครับ อันนี้ภายใน เดิมๆครับเน้นแรงอย่างเดียว มาดูภายในครับ ภายนอก อันนี้จะเป็นลูกค้าเขาเซ็ตโบมานะครับเรามาเปลี่ยนแล้วก็ทำไส้ให้ อันนี้พังก็เปลี่ยนใหม่ครับเปลี่ยนเป็น Turbo Smart ให้เลยครับอันเก่าพัง จัดทรงให้ใหม่ อินเตอร์ก็จัดทรงให้ใหม่ เนี่ยครับอินเตอร์ จัดทรงให้ใหม่ ไม่พอครับเปลี่ยนเป็น กล่องด้วยครับนี่ กล่องเดิมมันไม่อยู่ครับ ต้องตัวนี้เลย นี่ครับ Octane Max Tech โฟร์ เดี๋ยวมาฟังเสียงดูครับว่าจะประมาณไหน อันนี้จะเป็นไส้ตรงสองนิ้วนะครับ เอ็น เอ ก็ใช้ได้นะครับรถเดิมๆที่แคทยังอยู่ เกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดาได้หมดครับสำหรับรถแต่งหรือว่าชอบแรงๆลองฟังเสียงดูครับ เน้นแรงอย่างเดียวครับรถสายบันเทิง การการลองเบิ้ลเบิ้ลให้เบิ้ลให้ฟังเสียงหน่อยอันนี้เป็น Turbo นะครับ โอเคโอเค นี่ครับเสียงก็จะประมาณนี้เสียงเดินเบาครับ